สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้ผมได้นี่มาครับปลา โลกว่าครับตัวนี้โลกว่า180 บาทครับเนี่ยเขาขายโลละ120 บาทบ้านน้องสุนะครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะให้ครูพิมพ์แกงเมนูแกงปลาเดี๋ยวมาทำปลากันก่อนครับ หลังจากทำปลาเสร็จเรียบร้อยเราก็
ค่ะ
มาดูวิธีการทำอาจารย์พิมพ์ใช้อะไรบ้างครับ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวเนาะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำพริก พริกแกงค่ะ
พริกแกง
เอาเนื้อปลาใส่
เอาปลาเนื้อปลาตำลงใส่ลงไป
ผัดให้หอมแล้วก็เอาเนื้อปลาใส่ลงไป
ครับผมนี่เป็นสูตรอาจารย์พิมพ์นะครับสูตรแม่ทองหล่อครับ
ค่ะ
เราไม่ต้องใส่หลายชิ้นหรอกเพราะว่าเรากินไม่หมดเนาะ
ได้ได้ได้
ทำกินแบบสดๆ
เดี๋ยว ตรง ที่เหลือนี่เดี๋ยวไว้แกงส้มค่ะ
ได้ เพราะว่าปลาตัวใหญ่
ได้ค่ะดี โอ้ หมดแล้วยังพอยังเอาอีกป้าหรือว่าพอแล้ว
พอแล้ว กินวันนี้กับพรุ่งนี้พอเอาชิ้นอีกชิ้นนึงเอานั้น
จะเอาอีกชิ้นไหมเอานี้ปะ โอเคค่ะ
โอเคครับ
ก็
วันนี้เราก็รายการทำไปคุยไปเนาะ
<laughs> เดี๋ยวนะก็ผัดเลยค่ะ
ผัด ก็คือก่อนเราใส่น้ำมันมะพร้าวแล้วก็พริกแกงแค่นั้นเนาะ
คั่วผัดให้หอม ใช่ค่ะเอาพริกแกงใส่ลงไปตอนน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวหอมแล้วค่ะหรือ จะเอาน้ำมันมะพร้าวลอยไทยก็ได้ค่ะถ้าไม่ใช่สกัดเย็นก็เนาะ
ครับต้องเป็นมะพร้าวน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ ค่ะผัดจะได้หอมค่ะ ถ้าน้ำมันมะพร้าวตามตลาดที่แบบว่า กลิ่นไม่ค่อยจะดีหมายถึงว่ากลิ่นแรงอ่ะ
กินหืน
กลิ่นแรงใช่ค่ะเราต้องฆ่าเขาเรียกว่าฆ่าน้ำมันก่อน ฆ่าน้ำมันก็คือพอน้ำมันร้อนเนี่ยเราเอาปลาลงไปทอดนะคะหรือว่าเอาข้าวหรือว่าแบบใช้น้ำหยดลงไปอะไรเงี้ยค่ะให้มันคล้ายๆว่ากลิ่น ไม่เชิงกลิ่นหืนค่ะครูพีมันคือกลิ่นเอกลักษณ์ของน้ำมันมะพร้าว
น่ากิน
แต่อันเนี้ยมันไม่มีกลิ่นค่ะลอยไทยก็ไม่มีกลิ่นอร่อยค่ะ
ก็สกัดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ โอเคแล้วก็เราก็ผัดให้เหลืองค่ะแล้วก็
จนเนื้อปลาสุก
ยังไม่เชิงสุกอะค่ะครูพี
อ๋อ
ผัดเพื่อให้แบบไม่มีกลิ่นคาวเวลาเราจะใส่
ครับ
น้ำลงไปอะค่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปค่ะ เพราะว่าใส่แล้วก็
ปิดฝา
ไม่ต้องคนค่ะ
ไม่ต้องคน
น้ำ
เติมน้ำได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เติมน้ำมากน้อยก็อยู่ที่
เราชอบ
แล้วที่เราเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวนี้ก็เคี่ยวให้สุกใช่ไหม
ใช่ ก็เดี๋ยวปิดฝาไว้ค่ะ
ปิดฝาไว้เนาะ
สามารถใส่เครื่องปรุงได้เลยสำหรับคนที่แบบชำนาญเนาะก็คือใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสอะไรเงี้ยค่ะปิดฝารอให้เดือดแล้วก็จะได้ชิมได้แล้วก็ไข่ใบ
ให้พอดี
กะเพรา
ใบกะเพรา
แล้วก็พริกค่ะ
พริกสด
โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอ
หั่นไว้แล้ว ครับ
พอเดือดแล้วก็เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงค่ะ ต่อไปนะคะใส่เครื่องปรุงไว้เลย ผงชูรสค่ะตามชอบ อันนี้ใส่ไม่เยอะนะคะ จากนั้นค่ะเกลือเม็ดค่ะทำไมต้องใช้เกลือเม็ด เพราะว่าเกลือเม็ดจะมีไอโอดีนนะคะแล้วก็จะอร่อยรสชาติดีกว่าเกลือป่นนะคะ
ทำอาหารอร่อย
ใช่ค่ะ จากนั้นก็น้ำปลาค่ะน้ำปลา ประมาณ1 ทัพพี
ที่
เนี่ย น้ำปลานะคะ
เริ่มเดือดแล้วอาจารย์พิมพ์
โอเค1 ทัพพีเดี๋ยวค่อย
ก็ทำพริกน้ำปลา
เรา ใช่ค่ะ แล้วก็หมดแล้วมั้ง นะคะ
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะโอเค
แล้วก็เคี่ยวให้เดือด
ปิดฝา แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะปิดฝาไว้ให้เดือดสักพักหนึ่งค่ะ ก็พอเดือดแล้วเปิดฝาค่ะ ค่อยๆแบบขยับชิ้นปลาเพื่อไม่ให้ปลาเละเนาะ กลับดูอันไหนยังไม่โดนนะแล้วก็ชิมรสคนสักรอบก็ได้ค่ะเพราะมันเดือดละ เดือดนานเดือดนานต้องได้ยินเสียงเดือดสักประมาณ
ปลา ปุดปุด
20 วินาทีเนาะแล้วเราก็มาคนมันแล้วก็เดี๋ยวชิมรสนะคะ อันนี้เราชอบซดน้ำเราก็เลยใส่น้ำเยอะหน่อยอะ ชิมก่อน
สีน่าทานมากครับ
ทีนี้ก็ ใส่
กระเพรา
กะเพราค่ะ กะเพราลงไปแล้วก็ พริกนิดนึงพริกเขียวนะคะพริกเขียว หรือว่าพริกเป็นสีก็ได้ค่ะเพื่อให้สวยงาม ถ้ารสชาติพอดีแล้วเดี๋ยวเราคนแล้วก็เอาลงได้เลยค่ะ
เคี่ยวอีกหน่อยเพราะว่าปลาเขาตัวใหญ่
ใช่ค่ะ
โอเคครับ น่าทานมากสีสัน วันนี้นำเสนอเมนูแกงปลาช่อนสูตรครูพิมพ์
แกงป่าปลาช่อนค่ะ
แกงป่าปลาช่อน นาสูตรครูพิมพ์
โอเค
ครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอธิภัทร นนทภานะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องครับเจ้าของช่องทำเองวันนี้ช่องพิมพ์ระดา365ครับ พิมพ์ระดา365พิมพ์ภาษาไทยก็ขึ้นครับพอพานสระอิมอม้าพอพานกลัน
เรียบร้อยค่ะคุณพี่
ลอลิง
เดี๋ยวเราปิดไว้แล้วก็ปรุงได้ค่ะ
ดอชดาสระอา 365โอเค
โอเคค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ร้อนค่ะครูพี
<laughs> นี่ครับเสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ น่าทานมากเลยอาจารย์พิมพ์ อันนี้รายการ ทำไปคุยไป
บางคนก็ชอบอะไรนะใช่หวานก็จะใส่หวานแต่เราไม่กินเนาะ
ใช่ครับ
เราไม่ชอบหวานโอเคค่ะ
เรา สองคนไม่ทานน้ำตาลนะครับ
อันนี้ได้อีกถ้วยนึง
นี่ครับโอ้ได้อีกถ้วยนึงเลย
โอเคต้องซูมใกล้ๆค่ะถึงจะสวย บนถ้วยก็เหมือนกัน ร้อน
นี่ เสร็จแล้วครับมาทานข้าวด้วยกันครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับมาทานข้าวด้วยกันครับสวัสดีครับขอบคุณครับ